หน่อยที่ไอ้แม่ให้มา ปัดขันนาจนว่าใหญ่ใหญ่ใหญ่ ไม่ว่า ขอจะอ้ายกันได้เข้ามาเด็ดเด็ดเด็ด จากก็มาไม่ไหมมาทำดี หอฤดูที่ทำกิน ดินลงดินบ่ได้อ้ายบ่แล้ว ที่ให้อ้ายเฮ็ดจังใด เธอต้องไอ้ใครหนักให้หน้าน้อง พี่ต้องร้องมันท่านผู้ชาย
อ่าเบสได้มาแล้ว
อ้ายอ้าย ขยับเข้ามาไปน้ำใส่หน้าให้แน่ น้องน้องจ้าป้าคันแท้น้ำมันเหงาใหญ่คันแท้ คันดูแล เป็นคนคอยเทแค่ไปน้ำใส่แน่ไปน้ำใส่หน้าให้แน่ไปน้ำใส่แท้ไปน้ำใส่หน้าน้องแท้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 อ้ายอ้ายจ้า ขยับเข้ามาไปน้ำใส่หน้าให้แน่ น้องก็ใหญ่ออกเธอ หน้าน้องหน่อยๆยังขาดคนดูแล ไปน้ำใส่แน่ไปน้ำใส่หน้าให้แน่อุ้ย ไปน้ำใส่หน้าให้แน่
ร้องคอนเทนต์นี่แบบหนูร้องท่อนเนี้ยปุ๊บพี่กินน้ำอยู่แล้วก้น
บ้ามึงแต่งหน้า